มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นในวงการสงฆ์พื้นที่บ้านเกิดดิฉันเอง
ฮะ
อุบลราชธานี
ว้าว
เขาบอกว่าครูบานะคะอายุ30กว่าปีค่ะเหงื่อเวลาที่ตกออกมา
ฮะ
เวลาที่สางเขาเรียกว่าอะไรนะปัดตัวออกมาเนี่ย
อา
เป็นพระธาตุเลยนะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆเลยจริงๆเอาไปดูพร้อมกันค่ะ
ฮะ
ต้นเรื่องมาจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะโพสต์ภาพครูบาฉ่ายคัมภีระปัญโยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ที่เมืองอุบลมีการอ้างว่าครูบานั่งอยู่เฉยๆนะเวลาเหงื่อออกมาจะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆด้านบนนะคะเม็ดเล็กๆส้มๆแบบนั้นน่ะ
ครับ อ๋อ
วิบวับวิบวับ ลูกศิษย์ลองเอามือลูบตัว
ครับ
เม็ดก็ติดออกมา
เฮ้ย
พระไปล้างมือเม็ดก็ติดออกมา
โอ้
เชื่อว่าเป็นพระธาตุว่าอย่างนั้นนะคะทีนี้ไปสอบถามข้อเท็จจริงค่ะกับครูบาฉ่ายครูบาฉ่ายเนี่ย
อ๋อ
พรรษา อายุนะคะ33ปี
ครับ
อยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นั่นแหละท่านบอกว่าไม่อยากให้เรียกว่าพระธาตุเลย
อืม อา
ตัวอาตมาเองเป็นเพียงพระหนุ่มธรรมดาที่มาหาทางดับทุกข์ไม่ได้เป็นพระอรหันต์เพราะว่าปกติแล้วคำว่าพระธาตุเนี่ยจะเกิดจากพระอรหันต์นะคะ
อ๋อ
ส่วนเม็ดสีที่เห็นนั้นเป็นพระธาตุหรือไม่แล้วแต่จะคิดกันไปเลยที่ผ่านมาไม่ได้ให้ความสำคัญพอร่วงออกมาก็กวาดทิ้งไป
ครับ อืม
แต่มีลูกศิษย์บางคนค่ะที่ศรัทธาเขาก็เก็บเอาไป
ครับ
อาตมาไม่เคยที่จะอวดอ้างมีแต่ห้ามด้วยซ้ำอย่านะห้ามไม่ให้ลูกศิษย์เนี่ยเอาไปเผยแพร่เพราะถือว่าเป็นดาบสองคมฟังเสียงครูบาฉ่ายค่ะ
เออ
เหมือนทรายลักษณะคล้ายๆกับทราย
อืม
นะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเรา นะจะกล่าวว่าไม่มีไม่ได้
อืม
นะแต่จะเรียกว่าพระธาตุไม่ได้
เริ่มมามีญาติโยมเนี่ยเรียกว่าญาติโยมตั้งชื่อให้นะครับว่าเป็นพระธาตุเนี่ยตอนไหนครับพระอาจารย์
คนเขาก็เชื่อว่าเป็นพระธาตุนะเพราะเป็นลักษณะที่โปร่งใส เม็ดสวย มันก็ไม่ต่างจากของหลวงตามหาบัวถ้าจะไปเทียบภาพที่เห็นทั้งหมดนั้น เป็นภาพที่เขาเอาไปแล้วเป็น นะส่วนตัวครูบาเองเก็บไว้เองไม่เคยเป็น เราพูดเล่นๆพูดขำๆไป แต่คนอื่นเก็บไปก็เป็นแล้วเลยจนได้แซวว่า ไปซื้อมาจากลาซาด้าหรือเปล่า
คือเกิดขึ้นเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วทำไมตอนนี้เพิ่งมาเป็นข่าวครับอาจารย์คิดว่ามาจากตรงไหนอะไรไงครับ
คนมันดัง <laughs> คนมันจะดังมันฉุดไม่อยู่ นะก็แปลกเหมือนกันนะเราว่าว่าเราจะออกทีวีต้องมีเงินแสนถูกไหม นะจะทำอะไรเนี่ยต้องมีเงินแสนนะจะไปให้สัมภาษณ์นะ อันนี้ไม่ต้องจ้างสักบาทน้ำมันค่ารถเขาก็เติมมาเอง
เอาไปฟังเจ้าอาวาสกันบ้างนะคะหลวงตาสินทรัพย์ค่ะหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยบอกว่าก็เห็นนะครูบาฉ่ายเขามีความพิเศษในร่างกายเห็นเวลาโกนผมออกมาก็จะเป็นเม็ดเล็กๆสีส้มๆชมพูบ้างเนี่ย
เออ
แต่หลวงตาเองไม่ยืนยันว่าคืออะไร
อืม
อยากให้มาพิสูจน์เองยืนยันว่าพระสงฆ์ที่วัดไม่เคยอวดอุตริมุ่งสอนแต่ธรรมะค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของฝากฝั่งที่เกิดขึ้นภายในวัดทีนี้มาดูเรื่องที่เขาพูดคุยกันนอกวัดกันบ้าง
ครับ อา
อดีตพระนักคิดนักเขียนอย่างแพรรี่ไพรวัลย์
จะรู้แหละว่าโดยกระแสของ
โพสต์ภาพพระธาตุนะคะ
คนส่วนใหญ่ ตอนนี้ณเวลานี้ในสังคมเนี่ยเขามีแนวโน้มและวิธีคิดที่เข
ฉับพันน รังสีของพระพุทธเจ้าที่เขา
อืม
าชื่นชมหรือชื่นชอบนโยบายของนักพระ
มีการวางขายในโลกออนไลน์ 100 บาท
โอ้โฮ
แล้วก็นี่แบบนี้เลยแล้ว
มีขายด้วยเหรอ
มีขายเขาบอกระบุข้อความว่าอุ๊ยมีเงิน100
เออ
เดียวก็เป็นพระอรหันต์ได้แล้วเหรอคะยุคนี้สงสัยอันนี้เป็น
อุ๊ย
คอมเมนต์นะเป็นแคปชั่นนะคะคำพูดของแพรรี่ไพรวัลย์นะคะทีนี้ไม่กี่ชั่วโมงถัดมาอีกได้โพสต์ภาพเรซินกรองน้ำเซลิก้าเจลก็เป็นวัตถุกันชื้นในถุงขนมอะค่ะ
อ๋อ ครับ อา อืม ครับ
หินเปลือกหอยขัด
อา
เป็นวัตถุเทียมที่มีลักษณะคล้ายพระธาตุบอกว่าเป็นการให้ความรู้กับคุณผู้ชมนะคะ
อืม
โดยแพรรี่คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกครั้งว่า <laughs> ธาตุเดียวที่ชอบ
เออ
คือธาตุทองซาว
เออมาเป็นเพลงเลย <chuckles>
เอาทีนี้นะคะเรื่องนี้ไปสอดคล้องกับความคิดเห็นของอาจารย์ออสค่ะอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่าเรื่องนี้นะอยากให้ใช้วิจารณญาณมากๆเลยระหว่างความเชื่อกับความเป็นจริงและหลักวิทยาศาสตร์แต่มุมมองของอาจารย์นะมองว่าเป็นเรื่องที่ปรุงแต่งขึ้นมาเพราะเส้นผมมีน้ำหนักเบาแต่กลายเป็นพระธาตุที่น้ำเพิ่มมากขึ้นเนี่ยธาตุเพิ่มมากขึ้นน้ำมวลของผมกับมวลของเม็ดเล็กๆเนี่ยมันต่างกัน
ครับ อืม อา ครับ
มันเป็นไปได้ยากนะตามหลักวิทยาศาสตร์แต่อย่างไรก็ตามหากจะอยากให้ทราบผลจริงๆต้องนำมาเข้าห้องแลบ
เออ
อาจารย์ว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
เสนอให้คุณผู้ชมดูทั้งสองฝั่งนะคะทั้งฝั่งของเรื่องความเชื่อที่เกิดขึ้นในวัดแล้วก็มีทั้งแพรรี่พระแพรรี่ไพรวัลย์รวมถึงอาจารย์ออสมาแสดงความคิดเห็นค่ะ
อืม ครับ ครับ ใช่นี่ก็ต้องแล้วแต่คุณผู้ชมนะว่าจะเชื่อทางด้านไหนทางด้านวิทยาศาสตร์หรือทางด้านไสยศาสตร์แต่ท้ายที่สุดก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ค่ะ ค่ะ